สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ก็อยู่กับมิ้นนะคะ พนิดามิตรวงศา และคุณกำลังฟัง Alljit Podcast กับรายการใช้ใจดู รายการที่จะพาดูหนัง ซีรีส์แบบสั้นๆ ที่ไม่ใช่แค่ตาดู แต่เราใช้ใจฟัง ในยุคที่ทุกคนต้องประสบพบเจอเรื่องราวในชีวิตมากมาย ซึ่งอาจทำให้เกิดความเครียด ความเหนื่อยล้า การได้ดูหนังหรือซีรีส์ดีๆสักเรื่อง อาจช่วยบรรเทาความเครียด ความเหนื่อยล้าที่เกิดขึ้นได้ หลายๆ ครั้ง หนังหรือซีรีส์ที่คุณผู้ฟังใช้ใจดู อาจทำให้ได้ความรู้หรือข้อคิดใหม่ๆที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นก็ได้นะคะ ใน episode นี้เช่นเคยค่ะ มิ้นจะมารีวิวถึงเรื่องราว ตัวละคร ข้อคิด และเพลงประกอบของหนังโรแมนติกคอมเมดี้ที่ชื่อว่า fifty First Dates จีบเธอไม่เคยจำค่ะ หนังเรื่องนี้กำกับโดยปีเตอร์ซีเกิล ถูกฉายก่อนวันวาเลนไทน์เพียงหนึ่งวันในปี สองพันสี่ นำแสดงโดยอดัมแซนเลอร์และดรูแบร์รี่มอร์ที่เคยสร้างผลงานที่เป็นที่ประทับใจของผู้ชมทั่วโลกในเรื่อง The Wedding Singer มาแล้ว เคมีทั้งสองเข้ากันจนคว้ารางวัล Best on Screen Team จาก เอ็ม ที วี Awards ได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังกวาดรายได้ไปได้กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลกอีกด้วยค่ะ ในเวลาต่อมา fifty First Dates ยังถูกนำไปรีเมคหลายครั้งในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเดีย มาเลเซีย และญี่ปุ่น หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งซึ่งเกิดขึ้นบนเกาะฮาวาย ระหว่างเฮนรี่ รอธ สัตวแพทย์หนุ่มที่มีงานอดิเรกคือการจีบนักท่องเที่ยวสาว และลูซี่วิทมอร์ หญิงสาวผู้โชคร้าย ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้สมองกระทบกระเทือนและมีความทรงจำเพียงหนึ่งวัน เมื่อเธอหลับและตื่นขึ้นมาจะลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวานไปทั้งหมด มินคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เล่าเรื่องราวหนักๆ ซีเรียสซีเรียสออกมาได้ตรงกันข้ามกับอารมณ์ที่ควรจะได้รับสุดๆเลยค่ะ แทนที่จะดราม่าจะเศร้า หนังได้สอดแทรกมุกต่างๆไว้อย่างแพรวๆ สมกับที่อยู่ในหมวดของหนังโรแมนติกคอมเมดี้ ซึ่งมินคิดว่าหากได้ดู ผู้ฟังน่าจะได้รับความรู้สึกดีๆไปไม่มากก็น้อยค่ะ นอกจากนี้ หนังเรื่องนี้ยังสอดแทรกความเป็นจริงของความรักและความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาเอาไว้ด้วย เกริ่นกันไปเยอะแล้ว มาถึงช่วงวิเคราะห์ตัวละครกันดีกว่าค่ะ ตัวละครแรกที่มิ้นอยากพูดถึงคือ เฮนรี่ ลอต เฮนรี่ รอตเป็นสัตวแพทย์สัตว์น้ำที่มีความฝันสูงสุดคือการล่องเรือไป阿拉สกาเพื่อศึกษาชีวิตของวอลลัส แต่ชีวิตของเฮนรี่เปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อได้พบกับลูซี่วิทมอร์ที่ฮูคิเลาคาเฟ่ เรื่องราวของทั้งคู่เริ่มต้นจากการที่เฮนรี่เดินเข้าไปช่วยเหลือลูซี่ที่กำลังสร้างบ้านจากวาฟเฟิล เมื่อทั้งสองได้มีโอกาสพูดคุยกัน ทั้งคู่เข้ากันได้ดี จึงนัดเจอกันครั้งต่อไป แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่า ในครั้งต่อไปที่ว่า ลูซี่วิทมอร์ได้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเฮนรี่ไปหมดแล้ว ความเปลี่ยนแปลงแรกที่เกิดขึ้นกับเฮนรี่ แน่นอนว่าเมื่อได้พบกับลูซี่ ความฝันที่มีจะต้องถูกพับเก็บไป บางครั้งชีวิตต้องผ่านทางแยก ทำให้ต้องเลือก เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้สิ่งที่ต้องการ มินรู้สึกว่าเฮนรี่เป็นตัวแทนของมนุษย์คนหนึ่งที่จะต้องตัดสินใจระหว่างความฝันและความรัก ทีนี้จะเป็นเรื่องของการชั่งน้ำหนักแล้วล่ะค่ะ ไม่มีทางเลือกไหนถูกหรือผิดไปซะทั้งหมด มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดา ความเปลี่ยนแปลงที่สองที่เฮนรี่รอสจะต้องเจอ มินคิดว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินคำว่าความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด หรือ non-committed relationship ความสัมพันธ์แบบนี้คือการที่เรามีความสัมพันธ์โดยที่ต่างฝ่ายต่างให้อิสระกันและกัน จากที่เฮนรี่มีงานอดิเรกคือการจีบนักท่องเที่ยวสาว มีความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดมาตลอดเพราะยึดติดกับความฝันของตนเอง และมินคิดว่าประสบการณ์ความรักที่เลวร้ายในอดีตที่เคยถูกนอกใจก็มีผลไม่น้อยเช่นกัน ที่ทำให้เฮนรี่ไม่อยากตกลงปลงใจกับผู้หญิงคนอื่น ในความรักครั้งนี้ เพื่อนของเฮนรี่สนับสนุน เพราะมองว่าเฮนรี่จะสามารถมีความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดกับลูซี่ได้สบายๆ เพราะลูซี่จะจำเฮนรี่ไม่ได้เมื่อวันพรุ่งนี้มาถึง แต่ในความเป็นจริง กับคนที่ตกหลุมรักไปแล้ว ใครจะไม่อยากผูกมัดล่ะคะจริงไหม มินคิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้มีทั้งข้อดี ข้อเสีย ข้อดีคือไร้แรงกดดัน ไม่ต้องเผชิญปัญหาต่างๆ เช่น การทะเลาะ การนอกใจ เพราะต่างฝ่ายต่างให้สเปซกันและกัน แต่ข้อเสียคือ การเผลอจริงจังไปโดยไม่รู้ตัว อาจตัดโอกาสในการเจอคนที่ใช่ และเสียเวลาก็ได้นะคะ ในเรื่อง เฮนรี่รักลูซี่ถึงขนาดที่เลือกลูซี่มากกว่าความฝันค่ะ ถึงจะรู้ว่าต้องจีบใหม่ทุกวัน บางวันสำเร็จ บางวันไม่สำเร็จ ไหนจะต้องพยายามชนะใจคุณพ่อกับน้องชายที่รักและห่วงลูซี่ แต่เฮนรี่ไม่เคยย่อท้อ ใช้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการเตือนความจำ การอัดวิดีโอ จนวันหนึ่งที่ลูซี่ต้องการจบความสัมพันธ์ เฮนรี่รักลูซี่มากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในแบบที่ลูซี่ต้องการค่ะ สำหรับมิ้น มิ้นคิดว่าความรักครั้งนี้สวยงาม แต่น่าจะสร้างความเจ็บปวดให้กับเฮนรี่ไม่น้อยเลย ตัวละครที่สองจะเป็นใครไม่ได้นอกจากลูซี่วิทมอร์ หญิงสาวขี้เล่น เป็นตัวของตนเอง และเป็นที่รักของครอบครัวและคนรอบข้าง มิ้นดูมิ้นยังรู้สึกเลยว่าหากมีคนแบบลูซี่อยู่ในชีวิต มิ้นน่าจะรักคนคนนี้เหมือนกัน วันหนึ่งระหว่างเดินทาง ลูซี่และคุณพ่อของเธอประสบอุบัติเหตุ ทำให้สมองกระทบกระเทือน อาการหลักก็คือไม่สามารถจดจำอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นหลังวันที่ประสบอุบัติเหตุได้ ความทรงจำที่เหลืออยู่คือเรื่องราวในอดีตเท่านั้น ในทางจิตวิทยา ภาวะสมองเสื่อมหรือที่เรียกว่าแอมนีเซียมีสองแบบค่ะ แบบแรกก็คือ ภาวะสูญเสียความทรงจำย้อนหลัง หรือ retrograde amnesia คือเมื่อสมองกระทบกระเทือน เราจะลืมเรื่องราวในอดีต และอาจจะจำไม่ได้ว่าตนเองเป็นใคร จำสมาชิกในครอบครัวไม่ได้ เป็นต้น แบบที่สองคือ ภาวะสูญเสียความทรงจำแบบไปข้างหน้า หรือ anterograde amnesia เราจะไม่สามารถจำเรื่องราวใหม่ๆได้ ซึ่งลูซี่เป็นแบบหลัง คุณผู้ฟังที่เคยดูอาจสงสัยว่า Goldfield Syndrome ที่จิตแพทย์ของลูซี่พูดถึง ใช่ชื่อเรียกจริงๆของอาการนี้ไหม มิ้นอยากจะแชร์เพิ่มเติมว่า Goldfield Syndrome ไม่มีอยู่จริงค่ะ เป็นเพียงชื่อที่ตั้งขึ้นมาเท่านั้น ในเรื่องระหว่างทางที่ทั้งสองช่วยกันประคองความรักให้อยู่ต่อไป มิ้นเห็นความพยายามของลูซี่นะคะ ลูซี่พยายามช่วยเฮนรี่ โดยการบอกว่าวันพรุ่งนี้ให้ลองชวนคุยเรื่องที่ตนเองชอบดู เพื่อให้ตนเองไม่ตกใจ ไม่เข้าใจว่าเฮนรี่เป็นคนแปลกหน้า ซึ่งความรักที่ลูซี่มีต่อเฮนรี่ทำให้มิ้นนึกถึง quote ของนาเน็กจากรายการอย่าหาว่าน้าสอนตอนหนึ่ง นาเน็กกล่าวเอาไว้ว่า จงเป็นแฟนที่ดีของใครสักคนให้ได้สักครั้งในชีวิต ถ้าทำไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปเจอกับคนที่ทำได้ดีกว่าเรา มินคิดว่าไม่ใช่ลูซี่ไม่ต้องการเฮนรี่ กลับกันเลย ลูซี่รักเฮนรี่มาก และรักมากพอที่จะปล่อยให้เฮนรี่ไปใช้ชีวิตของตนเองอย่างเต็มที่เพื่อทำความฝันให้สำเร็จค่ะ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูซี่เลือกที่จะบอกเฮนรี่ว่าอยากจะจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ทีนี้มาถึงบุคคลรอบข้างที่มีบทบาทในการดูแลลูซี่กันบ้าง ในที่นี้คือครอบครัวของลูซี่ คือคุณพ่อและน้องชาย และเจ้าของร้านอาหารที่เป็นเพื่อนสนิทของแม่ลูซี่ค่ะ หลังจากที่ลูซี่ประสบอุบัติเหตุและเข้ารักษาตัวเป็นเวลาสามเดือน เมื่อออกจากโรงพยาบาล คุณพ่อ น้องชาย และเจ้าของร้านที่เป็นเพื่อนสนิทของแม่ลูซี่ ทุกคนเลือกที่จะปกปิดความจริง โดยการจัดฉากให้ชีวิตของลูซี่ดำเนินไปแบบเดิมทุกวัน ลูซี่ตื่นและทำกิจกรรมเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาเป็นปีๆ ฉากที่มิ้นเห็นคุณพ่อกับน้องชายเซตทุกอย่างขึ้นมาให้เหมือนเดิม ทำให้นึกถึงหนังเรื่อง The Truman Show เลย เป็นหนังที่เล่าเรื่องราวชีวิตของ Truman ชายหนุ่มที่ไม่รู้ว่าตนเองเป็นเพียงตัวละครหลักในรายการเรียลิตี้เท่านั้น มินไม่คิดว่าการกระทำแบบนี้ดีกับผู้ป่วยสักเท่าไหร่ ผู้ดูแลไม่ควรที่จะวางบทบาทให้ตนเองเป็นพระเจ้ากำหนดชีวิตของผู้ป่วย เพราะอย่างที่เฮนรี่พูดไว้ ว่าในอีกหลายสิบปีข้างหน้า หากเธอต้องตื่นมาพบกับตนเองในเวอร์ชั่นแก่ หน้าตาเหี่ยวย่น ถึงตอนนั้นจะอธิบายเธอว่าอะไรล่ะคะ เธอจะรับได้จริงๆหรือเปล่า เมื่อรู้ว่าตนเองถูกหลอกตลอดมา คงจะดีกว่ามากหากผู้ดูแลเลือกที่จะบอกความจริง และหาวิธีทางที่จะใช้ชีวิตร่วมกับอาการนั้น ดีที่ในเรื่องทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเมื่อความแตก เพราะทะเบียนรถของลูซี่หมดอายุ ลูซี่ยืนเถียงกับตำรวจอยู่นานและยืนยันว่าทะเบียนรถของตนเองจะหมดอายุได้อย่างไร ในเมื่อมันยังไม่ถึงเวลาเลย เพราะนึกว่าวันนี้เป็นวันเดียวกันกับปีที่แล้วค่ะ นอกจากนี้มิ้นเคยอ่านบทความเกี่ยวกับผู้ดูแลผู้ป่วย ในความเป็นจริงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับผู้ดูแลผู้ป่วยที่อาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัว เพื่อน หรือญาติสนิทอื่นๆ เพราะจากการศึกษาพบว่าผู้ดูแลผู้ป่วยมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาสุขภาพจิต เพราะฉะนั้นการดูแลตนเอง จัดสรรเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ทำกิจกรรมที่ชอบ และการเปลี่ยนเวรในการดูแลผู้ป่วย จึงเป็นทางปรับตัวปรับใจเบื้องต้นที่ควรให้ความสำคัญค่ะ อีกอย่าง มิ้นคิดว่าการขอคำแนะนำจากจิตแพทย์ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเป็นเรื่องจำเป็น เพื่อตัวของผู้ป่วยและผู้ดูแลผู้ป่วยเอง อย่างจิตแพทย์ในเรื่องนี้ตรงไปตรงมาสุดๆ มีฉากที่เฮนรี่บอกว่าตนเองจะไม่ทำตามความฝันที่วางเอาไว้ เพราะคิดว่าลูซี่เริ่มจะจำตนเองได้แล้ว ถ้าหากพยายามต่อ แต่จิตแพทย์ตอบกลับไปว่า มันเป็นสิ่งที่คุณและเราทุกคนอยากจะเชื่อ แต่นั่นจะไม่มีวันเกิดขึ้น มิ้นคิดว่าใครได้ยินประโยคนี้คงรู้สึกจุกทั้งนั้น สำหรับมิ้น การยอมรับความจริงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นเรื่องที่สามารถเรียนรู้ได้นะคะ วันหนึ่งที่ให้เวลาตนเองทำความเข้าใจกับความจริงนั้นมากพอ วันที่มีความสุขก็จะมาถึงค่ะ สำหรับข้อคิดใน episode นี้ ก่อนอื่น มิ้นอยากจะแชร์เรื่องราวของคุณแทนไทยประเสริฐกุล ผู้เขียนหนังสือที่ชื่อว่าโรคจิต ตอนฮิปโปน้อยกับความทรงจำของคุณยาย ฮิปโปมาจากฮิปโปแคมปัส หรือส่วนของสมองที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำนั่นเองค่ะ ฮิปโปน้อยกับความทรงจำของคุณยาย เป็นเรื่องราวจากประสบการณ์ตรงของคุณแทนไทยเอง เกี่ยวกับการดูแลคุณยายวัย แปดสิบ ปีที่มีอาการสมองเสื่อมค่ะ อาการของคุณยายคือ มักจะลืมเรื่องที่ทำและเรื่องที่เกิดขึ้นภายในไม่กี่นาทีเท่านั้น ซึ่งส่งผลต่อการใช้ชีวิตมาก บางวันคุณยายตื่นขึ้นมาแปรงฟันแล้วกลับไปนอนต่อ เพราะจำไม่ได้ว่าเพิ่งตื่น หรือบางวันกินข้าวแล้วกินข้าวอีก เพราะจำไม่ได้ว่ากินไปแล้ว แต่สิ่งที่คุณยายเหมือนกับลูซี่คือ สามารถจำเรื่องราวในอดีตได้ค่ะ คุณแทนไทยอธิบายเกี่ยวกับความทรงจำไว้ได้ค่อนข้างเห็นภาพและเข้าใจง่ายว่า สมองของมนุษย์ทำงานไม่ต่างจากคอมพิวเตอร์ มีความจำระยะสั้น ซึ่งเหมือนกับความจำแบบแรม และมีความจำระยะยาว ซึ่งเหมือนกับไฟล์ที่เซฟเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ เปิดเครื่องกี่ครั้งก็จะยังคงเอาออกมาอ่านได้อยู่ นอกจากนี้สมองของเราจะมีระบบ auto save ที่ทำหน้าที่ write ข้อมูลจากแรมเข้าไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ ทำให้ความจำแบบแรมที่เป็นข้อมูลใหม่ๆกลายเป็นข้อมูลแบบถาวร ยิ่งข้อมูลแบบถาวรถูกดึงมาใช้บ่อยเท่าไหร่ ข้อมูลนั้นจะยิ่งคงทนมากขึ้นเท่านั้นค่ะ จุดที่สำคัญคือ คุณยายและลูซี่จึงเปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ระบบ auto save เจ๊งนี่แหละค่ะ กลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่ restart อยู่ตลอดเวลา จึงไม่สามารถเซฟไฟล์ได้ นั่นทำให้คุณยายและลูซี่จำเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ ส่วนที่ประทับใจที่สุดคงเป็นข้อคิดจากคุณแทนไทยค่ะ คุณแทนไทยเล่าว่า ตอนพาไปดูนกเพนกวิน คุณยายตื่นเต้นเหมือนเด็กๆ แต่พอดูเสร็จ คุณแทนไทยถามว่าสนุกไหม ปรากฏว่าคุณยายจำไม่ได้ จุดนี้ทำให้คุณแทนไทยรู้ว่า ชีวิตก็เท่านี้ ความงาม ความสุข จะจริงแท้อยู่ได้ก็ณห้วงเวลาที่สัมผัสมันเท่านั้น จงดื่มด่ำกับปัจจุบันให้เต็มที่ เพราะที่เหลือล้วนไม่จีรัง ผ่านแล้วผ่านไป ไม่หวนคืน ผ่านพบไม่ผูกพัน คุณยายน่าจะเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตตามวลีนั้นได้อย่างแท้จริง สำหรับข้อคิดอีกประเด็นหนึ่งที่มิ้นได้ก็คือ ระหว่างทางสำคัญไม่แพ้ผลลัพธ์ค่ะ ความทรงจำที่ดีที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคนสองคนอาจสำคัญไม่แพ้กับการได้รู้ว่าเมื่อถึงปลายทาง ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่สมหวังหรือเปล่า มิ้นเคยดูหนังเรื่อง You Are the Apple of My Eye เธอคือแก้วตาดวงใจของฉัน หนังจากประเทศจีนที่ออกฉายในปี สองพันสิบเอ็ด You Are the Apple of My Eye เล่าเรื่องเกี่ยวกับหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ทั้งคู่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียน เป็นรักแรกของกันและกัน แต่ด้วยความที่มีทัศนคติต่างกัน ทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลง ทั้งหนุ่มสาวในเรื่องนี้รวมถึงเฮนรี่กับลูซี่ ทำให้มินรู้สึกว่าหากความสัมพันธ์ต้องจบลงจริงๆ ไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมาไม่มีความหมาย ความทรงจำที่ได้สร้างร่วมกัน ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่จะยังคงสวยงามและมีคุณค่าต่อจิตใจอยู่เสมอ อย่างน้อยที่สุดก็คือ เราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อพัฒนาให้เราเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมในรักครั้งหน้าค่ะ มาถึงช่วงแนะนำเพลงประกอบค่ะ หนังเรื่องนี้มีเพลงประกอบหลายเพลง ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงรักที่มีเนื้อร้องคลั่งรักมากๆ เช่น Every Breath You Take และ Slave to Love แต่มิ้นอยากพูดถึงอีกสองเพลงที่มิ้นชอบ เพลงแรกก็คือ Somewhere Over the Rainbow เพลงจังหวะสบายๆ ที่มีเนื้อร้องชวนฝัน เพลงนี้พูดถึงที่ที่สวยงาม ที่ที่ทุกอย่างเป็นไปได้ เอาจริงๆ เพลงนี้มิ้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้แต่งพยายามจะสื่ออะไร สำหรับมิ้น มิ้นคิดว่าผู้แต่งพยายามจะสื่อถึงความหวังที่ชีวิตจะได้พบเจอกับความสดใสอีกครั้ง เหมือนกับว่าเขากำลังเจอกับเรื่องยากๆ แต่เขายังคงเชื่อว่าวันหนึ่งจะสามารถกลับมามีความสุขได้อีกครั้งอะไรประมาณนั้น หากคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปหลังจากฟังเพลงนี้ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และเพลงที่สองคือเพลง Another Day พูดถึงชีวิตธรรมดา ที่เจอเรื่องน่าตื่นเต้นบ้าง เจอเรื่องน่าเศร้าบ้าง แต่ไม่ว่าวันนี้จะเจอกับเรื่องแบบไหน วันนี้ก็เป็นแค่อีกวันเท่านั้นเอง มิ้นคิดว่าเป็นเพลงที่ช่วยปลอบประโลมใจได้ดีในระดับหนึ่งเลย อย่างที่เนื้อร้องบอกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้ายแค่ไหน สุดท้ายวันนี้จะจบลงและผ่านไปค่ะ ก่อนจากกันไป มิ้นมีเรื่องราวฟีลกู๊ดเล็กๆน้อยๆที่อยากจะเล่าให้ฟังค่ะ คุณผู้ฟังที่เคยดูหนังเรื่องนี้อาจไม่ทราบมาก่อนเลยว่าจริงๆแล้ว มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตจริงของคู่รักคู่หนึ่งที่ชื่อว่ามิเชลและเอียนค่ะ มิเชลมีอาการเดียวกับลูซี่ ถึงแม้เอียนแฟนหนุ่มของมิเชลจะทราบดีว่าอาการนี้ไม่สามารถรักษาให้หายได้ แต่เอียนไม่เคยท้อแท้ เอียนคอยช่วยลูซี่ในการจดจำเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงย้ำเตือนว่าเธอแต่งงานกับเขาแล้วด้วยการนำรูปภาพให้ดูทุกวัน เอียนบอกว่า แต่การที่มิเชลมีอาการนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีไปซะทั้งหมด เพราะมิเชลมักจะหัวเราะกับมุกและเรื่องตลกต่างๆที่ได้ยินมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ราวกับได้ยินมันครั้งแรก มิ้นอยากจะชื่นชมเอียนจากหัวใจเลยค่ะ ที่สามารถมองเรื่องราวดีๆในเรื่องราวร้ายๆได้ ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข คำพูดของเอียนที่ประทับใจที่สุดสำหรับมิ้นคือ ไม่ว่าความทรงจำของเธอจะหยุดอยู่ที่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ แต่ผมยังมีความสุขถึงแม้จะต้องอดทนบ้าง เพราะผมรักเธอ โรแมนติกมากเลยว่าไหมคะ มิ้นเชื่อเสมอว่ามันมีนะ ความรักแบบนี้ ความรักที่ใช้ชีวิตเดียวรักคงไม่พอ ค่ะคุณผู้ฟัง มิ้นได้แนะนำเรื่องราว ตัวละคร เพลง และข้อคิดที่ได้ไปแล้ว หลังดูจบ มิ้นเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ดูแล้วบางคน ด้วยความที่เรามีประสบการณ์ในชีวิตที่แตกต่างกัน น่าจะทำให้มีความคิด มีมุมมองที่แตกต่างไปจากมิ้น คงจะดีมากเลยนะคะ ถ้าทุกคนมาแบ่งปันให้มิ้นและคุณผู้ฟังคนอื่นๆได้อ่านด้วย ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง โดยการคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ และพบกันใน episode หน้านะคะ สามารถรับฟัง Alljit Podcast ได้ที่ Spotify Apple Podcast Google Podcast Podbean และ Blockdit ค่ะ
Alljit Podcast ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android